ในสังคมปัจจุบัน คนเรามักจะเห็นภาพของความสำเร็จและความร่ำรวย ผ่านการแสดงออกที่หวือหวา หรูหรา หรือการใช้ชีวิตโดดเด่นบนโลกโซเชียลมีเดีย จนทำให้เราอาจจะติดภาพว่า คนรวยจะต้องใช้ของแบรนด์เนม ต้องมีบ้านหลังโต ต้องขับรถหรู และก็เที่ยวต่างประเทศอยู่บ่อยๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ยังมีคนอีกกลุ่มใหญ่ที่ประสบความสำเร็จทางการเงินอย่างมหาศาล แต่กลับใช้ชีวิตเรียบง่าย เก็บตัว และแทบจะไม่มีใครรู้ถึงฐานะที่แท้จริงของพวกเขาเลยค่ะ คนเหล่านี้แหละค่ะ ที่เราเรียกว่า เศรษฐีเงียบ คุณเคยไหมล่ะคะ ที่รู้จักใครบางคน ดูเขาใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา แต่วันหนึ่งคุณอาจจะมารู้ภายหลังว่า เขามีทรัพย์สินมากมาย หรือเขาทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะคะ แต่มันคือผลลัพธ์ของ mindset และนิสัยบางอย่างที่คนกลุ่มนี้เขายึดถือเอาไว้ค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพาทุกคนมาค้นพบ เจ็ด เคล็ดลับจากผู้คนเหล่านี้ ว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกที่จะไม่แสดงออกถึงความมั่งคั่งและร่ำรวยของตัวเอง และอะไรคือบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้จากพวกเขา และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ก่อนอื่นเรามาสำรวจเคล็ดลับว่าทำไมเหตุผลอะไร ทำไมพวกเขาถึงไม่แสดงออกถึงความร่ำรวย ซึ่งสิ่งที่ทำให้เขาร่ำรวยนั้น มันมาจากแนวคิดที่ลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง พวกเขาไม่จำเป็นต้องแสดงออกเพราะคุณค่าที่แท้จริงเขาเชื่อว่าไม่ได้อยู่ที่วัตถุ พวกเขาเข้าใจว่าความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง มันมาจากการใช้ชีวิตที่เป็นตัวของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องจากการครอบครองวัตถุหรูหรา ไม่จำเป็นต้องได้รับคำชมจากผู้อื่น มันมาจากภายใน มันมาจากการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับค่านิยมของตัวเองค่ะ ข้อที่สอง มันทำให้พวกเขาปลอดภัยและมีความเป็นส่วนตัว การแสดงออกถึงความร่ำรวยมากจนเกินไป อาจจะนำมาซึ่งความเสี่ยง และก็ตกเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพ หรืออาจจะถูกรบกวนจากผู้คนที่ไม่ประสงค์ดี ข้อที่สาม หลีกเลี่ยงความคาดหวังและแรงกดดัน เมื่อผู้คนรับรู้ว่าคุณรวย พวกเขาก็อาจจะมีความคาดหวังบางอย่าง หรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ ซึ่งคนเหล่านี้ไม่ได้ต้องการแรงกดดันเช่นกัน และข้อที่สี่ ประหยัดและลงทุน เงินทุกบาทที่เขาได้มาจากสิ่งที่เขาทำจนเขาร่ำรวย เขาสามารถเอาไปใช้อะไรก็ได้ในสิ่งที่เขาอยากทำ เขาอาจจะเก็บไว้ด้วยความประหยัด หรือเขาอาจจะเอาไปใช้ในการลงทุนเพื่อต่อยอดเงิน พวกเขาเลือกที่จะใช้ได้ เพราะมันเป็นเงินของเขา และที่สำคัญ การนำเงินไปลงทุนต่อจะสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว และนอกจากนั้น คนที่เป็นคนร่ำรวยเขายังมีความถ่อมตน พวกเขามองว่าความสำเร็จทางการเงินมันเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่จำเป็นจะต้องป่าวประกาศให้ใครรู้ การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย สะท้อนถึงความถ่อมตัวและความพอเพียง ทุกคนคะ อะไรคือนิสัยและแนวคิดที่ทำให้พวกเขาที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ สามารถสร้างความมั่งคั่งมหาศาลได้ โดยที่แทบจะไม่มีใครรู้ ครูเก๋มีเจ็ดเคล็ดลับที่จะบอกคุณค่ะ ข้อที่หนึ่ง พวกเขามีวินัยทางการเงินที่เคร่งครัด นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เศรษฐีเงียบ เขามีวินัยทางการเงิน พวกเขามีความสามารถในการบริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม เขาใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล เก็บออมอย่างสม่ำเสมอ และลงทุนอย่างชาญฉลาด เขาใช้น้อยกว่าที่เขาหามาได้ และพวกเขาก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือย เขาเลือกใช้ชีวิตที่พอดีกับรายได้ และเก็บส่วนต่างเอาไว้ลงทุนค่ะ ข้อที่สอง ลงทุนอย่างสม่ำเสมอและระยะยาว แทนที่จะใช้เงินไปกับการอวด พวกเขาเลือกที่จะลงทุนอย่างสม่ำเสมอ โดยเขาใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้น ก็เลยทำให้เงินเขาทำงานได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ความมั่งคั่งของพวกเขาก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ พวกเขาเริ่มลงทุนตั้งแต่เนิ่นๆ ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ เงินก็ยิ่งมีเวลาได้เติบโตมากขึ้นเท่านั้น พวกเขาลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจของตัวเขาเอง นอกจากนี้พวกเขาศึกษาหาความรู้ด้านการลงทุนอยู่เสมอ และเขาก็ไม่หลงเชื่อคำชักชวนที่เกินจริงค่ะ ข้อที่สาม มีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน คนเหล่านี้ไม่ได้หาเงินไปวันๆนะคะ แต่พวกเขามีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน ว่าพวกเขาต้องการอะไรในระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการเกษียณอย่างมั่นคง และการมีอิสรภาพทางการเงิน หรือการสร้างมรดกให้กับลูกหลาน นอกจากนี้พวกเขามีการกำหนดเป้าหมายเป็นตัวเลข และมีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน เขามีสมาธิในการหาเงินและมีสมาธิกับเป้าหมาย พวกเขาโฟกัส เขาไม่วอกแวก และเขาไม่เป็นไปตามกระแสและสิ่งยั่วยุค่ะ ข้อที่สี่ พวกเขาโฟกัสที่การสร้างรายได้มากกว่าการลดรายจ่ายแต่เพียงอย่างเดียว คุณรู้ไหมคะว่าแม้ว่าคุณจะประหยัดแค่ไหน แต่การประหยัดไม่ได้ทำให้คนเรารวยค่ะ การโฟกัสที่การหารายได้เพิ่มต่างหากที่จะทำให้คุณร่ำรวย พวกเขาให้ความสำคัญกับการเพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตัวเอง เพื่อให้ตัวเองมีรายได้จากงานประจำที่สูงขึ้น หรือการสร้างรายได้จากการเสริมในช่องในการหารายได้เสริมในช่องทางอื่นๆ พวกเขาพัฒนาทักษะที่ตลาดต้องการ พวกเขามองหาโอกาสในการสร้างรายได้เสริม พวกเขาลงทุนในธุรกิจ พวกเขาไม่หยุดนิ่งที่จะเรียนรู้ เพื่อให้ตัวเองสามารถปรับตัวและสร้างรายได้ได้ในโลกที่เปลี่ยนแปลง ข้อที่ห้า พวกเขาไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร นี่คือหัวใจสำคัญที่พวกเขามีความสุขและสงบ คนเหล่านี้เข้าใจว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปรียบเทียบกับคนที่ทำให้เรารู้สึกด้อย พวกเขาจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด การที่เราเห็นภาพความสำเร็จของผู้คนต่างๆบนโลกโซเชียลมีเดีย ไม่ใช่ทุกคนที่จะแสดงความยินดี บางคนอาจจะเอามาเปรียบเทียบและรู้สึกด้อยค่าตัวเองว่า ทำไมฉันไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเขา ทำไมฉันไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนเขา ทำไมฉันไม่มีบ้านใหม่รถใหม่เหมือนเขา ดังนั้นหากคุณโฟกัสที่คนอื่นแล้วเปรียบเทียบ คุณจะไม่มีกำลังใจที่จะทำอะไรเลย พวกเขารู้คุณค่าของตัวเองจากภายใน พวกเขาพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี และจำไว้ว่าทุกคนก็มีเส้นทางเป็นของตัวเอง เส้นทางของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครก็ได้นะคะ ข้อที่หก ใช้ชีวิตเรียบง่ายและมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ ท้ายที่สุดแล้วเศรษฐีเงียบ เขามักจะใช้ชีวิตเรียบง่าย และค้นพบความสุขจากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว พวกเขาไม่ได้ต้องการความหรูหราอลังการ เพื่อจะทำให้ตัวเองมีความสุข เพราะพวกเขารู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุภายนอก พวกเขารู้จักที่จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เพื่อเพิ่มความสุขและความสงบใจ พวกเขาให้เวลากับครอบครัวและเพื่อนแท้ที่รักและจริงใจ พวกเขาทำกิจกรรมต่างๆที่ทำให้เขามีความสุขจากภายใน และเขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่รักค่ะ ข้อที่เจ็ด มีความอดทนและมีวิสัยทัศน์ในระยะยาว ความร่ำรวยที่ยั่งยืนไม่ได้สร้างขึ้นในชั่วข้ามคืนหรอกนะคะ เศรษฐีเงียบเขามีความอดทนสูง และเขามองภาพวิสัยทัศน์ในระยะยาว พวกเขาเข้าใจดีว่าการสร้างความมั่งคั่งต้องใช้เวลา และเขาก็พร้อมที่จะรอคอยผลลัพธ์ โดยไม่รีบร้อน หรือหวั่นไหวไปกับความผันผวนในระยะสั้นค่ะ พวกเขาเลือกลงทุนที่มั่นคงและเติบโตอย่างยั่งยืน เมื่อตลาดไม่เป็นใจ พวกเขาก็ยังคงยึดมั่นในแผนการลงทุนระยะยาว และมันจะเป็นบทเรียนให้เขาเป็นอย่างดี หากเกิดความเสี่ยงหรือความผิดพลาดเกิดขึ้น มันจะทำให้เขาได้รู้วิธีการในการปรับปรุงแผนการ เพื่อที่จะวางแผนอนาคต ไม่ให้เขาผิดพลาดซ้ำเดิมอีกค่ะ ทุกคนคะ การไม่อวดแต่รวยเงียบ เพราะคนเหล่านี้เขาคือแบบอย่างที่แท้จริงของความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ซึ่งไม่ได้มาจากการอวดอ้าง แต่มันมาจากการมีวินัย การลงทุนที่ชาญฉลาด และการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริง ครูเก๋อยากให้คุณรู้ไว้นะคะว่า ความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชีแต่เพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่อิสรภาพทางการเงิน และความสงบสุขในจิตใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยนิสัย และ mindset ที่ถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องแสดงออกให้ใครรู้ จงเริ่มต้นฝึกฝนเจ็ดนิสัยนี้ตั้งแต่วันนี้ โฟกัสที่การสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน แบบที่คุณสามารถทำได้ และคุณก็จะพบว่าคุณสามารถเป็นเศรษฐีเงียบ ที่มีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุข และมีอิสระได้อย่างแท้จริงค่ะ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูเก๋สเตชันไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตนเองไปสู่การเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ